ครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่านะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกะเพราหมูสับหน่อไม้ดองนะครับนะครับหน่อไม้ดองขวดหนึ่งนะครับ หมูของเรา เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิสับหมูจักคราวก่อนนะครับ สับหมู แล้วก็สิตำเครื่องแกงไปนำเลย หมูเราก็สับเรียบร้อยแล้วครับ สับหมูเสร็จแล้วเราก็สิมาตำเครื่องนะครับ เครื่องที่เราสิตำเป็นพริกแกงนะครับ เครื่องเราที่เครื่องที่สิมาตำพริกแกงนะครับ ก็มีครับ กระเทียมครับ ตะไคร้แล้วก็ พริก สด แล้วก็พริกแห้งนะครับ ก็มีอันนี้เป็นใบมะกรูดนะครับ แต่ มันบ่มีไอ้ผิวมะกรูดนะครับ ผมก็เลยใส่ใบมะกรูดแล้วก็หั่นนะครับ ก็สิตำเครื่องแกงก่อนเด้อครับ ครับก็เอาเครื่องที่เราไอ้เตรียมไว้นะครับ ลงไปในโครกนะครับ กระเทียมนะครับ เทียมตะไคร้นะครับ ไคร้ที่เราหั่นไว้นะครับ หอมแดง ไผมักสิใส่หอมแดงก็ใส่เลยครับ แต่หอมแดง ผมบ่ใส่นะครับ บ่ได้ใส่หอมแดงก็พริกสด สิใส่พริกแห้ง แล้วก็ ใบมะกรูดซอยนะครับ แต่จริงผมว่าสิใส่ผิวผิวมะกรูดนะครับ ผิวหน่วยมะกรูด แต่ผิวมะกรูดบ่มีนะครับ แล้วก็ ทำการตำนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับตำพริกแกงเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมหน่อไม้นะครับเราก็สิมา เอาหน่อไม้ออกจากขวดแล้วก็มาล้างหน่อไม้นะครับล้างจักน้ำสองน้ำนะครับเพื่อให้ความเปรี้ยวเขาลดลงหรือว่าหน่อไม้มันมีความเค็มนะครับต้องล้างนะครับจำเป็นต้องล้างนะครับ มาล้างหน่อไม้กันเลยครับ หน่อไม้เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับหมูเราก็สับไว้เรียบร้อยนะครับพริกแกงก็ ตำเรียบร้อยนะครับ ก็ขาดหนึ่งขาดอย่างหนึ่งก็คือกะเพรานะครับ ต้องไปเก็บกะเพรานำนะครับ เดี๋ยวไปเก็บกะเพราจะข้าวครับจังมาลงมือเฮ็ดนะครับ ครับก็มาเก็บกะเพรานะครับ เป็นกะเพราม่วงนะครับ ครับกะเพราม่วง ใส่กะเพราม่วงนะครับ กะเพราม่วงก็หอมคือกันนะครับ เก็บเอาแบบ เด็ด เอาไปจังไปเด็ดเอายอดอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ครับ ทีนี้ผมก็สิมาใส่ไอ้นี่นะครับ ใบยี่หร่าหรือว่ากะเพราควายครับ กับยี่หร่าหรือกะเพราควายนี่มันสิฉุนครับสิเฮ็ดให้หอมแล้วก็เผ็ด กินข้าวแห้งกว่ากะเพรานะครับ ครับ ปีนี้ไอ้กับใบยี่หร่าของเราบ่งามนะครับ ปลูกไว้บ่งาม ตายนะครับเหลือต้นเดียว ครับใส่แค่นี้ก็พอแล้วครับกะเพราก็ใส่ใบยี่หร่าก็ใส่นะครับครับไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ครับก็มาลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับ ผัดกะเพราหมูหน่อไม้ดองนะครับ ก็ดักใส่น้ำมันกันนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ต้องใส่หลายนะครับเพื่อประมาณนี้นะครับ พริกแกงของเรานะครับ ลงไปเลยครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ แล้วก็จั่งใส่หมูนะครับ ครับตามด้วยหมูนะครับ จากหมูสุกแล้วนะครับเราสิเติมน้ำไปจักหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วพอมันเดือดจักหน่อยเราก็เอาหน่อไม้ใส่เลยนะครับ ครับหน่อไม้ดองที่เราล้างเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ลงไปครับ ทำการผัดเลยครับ ผู้ใดมักแบบแห้งๆก็บ่ต้องเติมน้ำอีกนะครับ ผัดจนว่าหน่อไม้สุกก็ ปรุงรสแล้วก็ใส่กะเพรานะครับ แต่ผมนี่มักแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ถ้าน้ำแห้งผมก็สิเหยาะน้ำลงไปอีกจักหน่อยนะครับ แล้วแต่คนแล้วแต่คนเฮ็ดบางคนเขาก็ บ่ใส่น้ำนะครับเขามักแบบแห้งๆนะครับ ครับ หน่อไม้เราก็สุกแล้วนะครับเราก็ผัดหน่อไม้สุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สิปรุงนะครับ สิผ่อนไฟนะครับ ผ่อนไฟลงแล้วเราก็ปรุงนะครับ ครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลจักสองช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวจักหน่อยหนึ่ง หลายเติบแล้ววะ ผงนัวนะครับ บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการผัดต่อนะครับ เร่งไฟคือเก่าครับ โอเคครับวันนี้เราก็ใส่กะเพราเลยนะครับ กะเพราครับใส่ ทั้งกะเพราทั้งใบยี่หร่านะครับหอมๆนะครับ ครับปัจจุบันก็เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้ดองครับ เรียบร้อยครับได้ครับ ตักใส่จานเลยนะครับโอเคครับ ใส่จานเลยนะครับ ก็ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้ดองนะครับ กินสามสี่คนก็บ่เบิดนะครับ หลายแฮงครับ ครับ มากินข้าวเด้อครับ เด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ